สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ YouTube ช่องเฮียปอชาแนล กับการวิเคราะห์ฟุตบอลสกอร์สูงในครึ่งเวลาแรก 45 นาที ก่อนที่จะไปวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ประจำวันนะครับ ผมก็จะพาทุกคนไปดูสถิติของผมในเดือนนี้ก่อนนะครับ ผลงานเมื่อคืนก็แพ้ไปนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมและสมาชิก VIP ทุกท่านด้วยนะครับ ส่วน VIP ในกลุ่มก็ยังบวกอยู่นะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP แอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over แล้วบอกว่ามาจากช่องเฮียปอนะครับ ส่วนฟุตบอลคู่ประจำวันนี้นะครับ ประจำวันที่ 9 มีนาคม 2564 นะครับ ผมก็จะพาทุกคนไปที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างยูเวนตุสปะทะปอร์โต้นะครับ เตะเวลาตี 3นะครับ มาดูราคาของคู่นี้กันนะครับ ราคาเปิดมาพูลชนะเจ้าบ้านจ่าย 1.50 พูลเสมอจ่าย 3.75 ถ้าทีมเยือนชนะจ่าย 7.50 ราคาปัจจุบันนะครับ พูลเจ้าบ้านชนะจ่าย 1.44 พูลเสมอจ่าย 4.75 ถ้าทีมเยือนชนะจ่าย 6.50 ราคาสูงเต็มนะครับ เปิดมาที่ 2.75 นะครับ จ่ายน้ำฝั่งสูง 1.94 จ่ายน้ำฝั่งต่ำ 1.96 ราคาปัจจุบันนะครับ สูง 2.75 จ่ายน้ำฝั่งสูง 1.90 จ่ายน้ำฝั่งต่ำ 2.00 ดูจากราคาพูลเสมอที่ไหลขึ้นวันนี้นะครับ เจ้ามั่นใจว่าจะมีผู้ชนะแน่ๆนะครับ แต่ไม่มั่นใจว่าจะเป็นเจ้าบ้านหรือทีมเยือนนะครับ แต่เจ้าให้ความสำคัญไปกับเจ้าบ้านมากกว่านะครับ โดยการลดการจ่ายน้ำลงนะครับ แต่ก็ยังให้ความสำคัญกับทีมเยือน โดยการลดการจ่ายน้ำเช่นกันนะครับ แสดงว่าอะไร แสดงว่าเจ้าก็ยังไม่มั่นใจว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ แต่จะมีผู้ชนะแน่นอนนะครับ ถ้าจะมีผู้ชนะก็จำเป็นจะต้องมีสกอร์เกิดขึ้นนะครับ มาดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ พบกันทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 2 ครั้ง ออกสกอร์สูงเต็มเวลาเพียง 1 ครั้ง และการันตีการมี 2 ประตู 2 ครั้งนะครับ มาดูสถิติ 10 นัดของเจ้าบ้านกันบ้างนะครับ สถิติ 10 นัดล่าสุดบอกว่ามีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกทั้งหมด 6 นัดนะครับ ออกสกอร์สูงเต็มเวลา 6 นัดเช่นกันนะครับ การันตีการมี 2 ประตูทั้งหมด 9 นัดนะครับ มาดูสถิติของทีมเยือนกันบ้างนะครับ 10 นัดล่าสุดของทีมเยือน พบว่ามีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกทั้งหมด 8 นัด ออกสกอร์สูงเต็มเวลา 5 นัด การันตีการมี 2 ประตู 8 นัด จากสถิติและราคาของทั้งสองทีม ผมเชื่อว่าจะมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก VIP วันนี้นะครับ ไปสกอร์สูงครึ่งแรกยูเวนตุส ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP แอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over แล้วบอกแอดมินว่ามาจากช่องเฮียปอ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมและสมาชิก VIP ทุกท่าน โชคดี สวัสดีครับ